สวัสดีค่ะอิสาน บ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับบ่าวดำครับ
ออกจากป่าเห็ดมาแล้วคันเป็นฝนบ่ไลกับสิมานอยู่เด้อพี่น้อง
ย่างลงไปเห็น
เนื้อย่างลงไป3-4ดอกเห็ดเผิงนกยุงออกอีหลีค่ะมีแต่เห็ดเผิงนกยุงล้วนๆเนาะกับเห็ดขาตั้มเห็ดติ่งตั้มหั่นล่ะเห็ดคาค่ะก็เลยสิมาแวะกินมาหลายเทื่อแล้วแล้วก็ปิดเพราะว่าเฮามาสวย เฮามาแต่ว่ามื้อนี้มันตะเว้นเพราะว่าฝนไล่นะค่ะน้องใหม่ก็บ่ได้มึงดูตั้งใจว่าสิไปเอาน้องใหม่หลายก็เห็ดได้มื้อนี้นั่นก็บ่ได้เพราะได้ต้มหน่อยนึงหั่นล่ะน้อยน้อยๆสิพามากินร้านดังค่ะ ก๋วยจั๊บร้านดังเนาะอยู่อัน
ที่ถนนครับ
น้องเจ๋งอหย่างก็เนี่ย
สีน้ำซื่นครับ
เออสีส้มซื่นค่ะไปอยู่ตรงร้านน่ะครัวแม่แป้นพามากินดูอยู่ค่ะแซ่บ ก๋วยจั๊บ เอาก๋วยจั๊บพิเศษนะจ้าถ้วยหนึ่งของเธอเด้อเธอพิเศษปะ
พิเศษครับ
พิเศษเครื่องในอีกถ้วยหนึ่ง อาจะคือสั่งหลายอันไหนเนี่ยจ้า
ไหนนะมาแต่เสนั่นนี่นะ พากันมาแต่เสกอ
มาแต่ขอเขาครับ
เออมานั่งอ่านหลานอยู่พี่ผู้เดียวล่ะมูอยู่รถอยู่
กันแน่นอนนะ
แม่คนดูหล่ะแม่คนโอ้ยแต่แซ่บค่ะเบิ้งโอ้ยบ่เห็นฮู้มาบัดนี้พี่น้อง
เห็นบ่ล่ะมันมืดเด้
คุณน่ะ
มันสิหมดแล้ว
โอ้
แม่ดูเพิ่น
ตักขึ้นมาให้เบิ้งนะแม่ แต่แซ่บนี่เนาะคุณน่ะเห็นบ่พี่น้องคุณน่ะ
มีมือนี่
ขอกระดูกแล้ว
หอมห่วยห่วยค่ะ มืดเด้เพราะว่ามันบ่เห็นเนาะมันขวัญพุ่นน่ะพุ่นน่ะ หายค่าบัดเนี่ยรอแล้วกันพี่น้องเบิ่งดูเนี่ยพุ่นน่ะ โอ้ เต็มถ้วยปูรูยังบ่ได้ว่าจะแล้วอีกเด้อเนี่ยค่ะเรือหอมเรือหยังอีก
เอ้า
พิเศษ เครื่องในก็ ก๋วยจั๊บจะแซ่บน่ะเครื่องในก็ต้องเฮ็ด หอมๆเนาะแม่เนาะบางร้านน่ะเครื่องในมันจะมีกลิ่นจังซี่มันก็จะบ่ได้ ของเราน่ะ ของเรานี่คักอยู่พี่น้อง
จับ
พี่น้องมึงดูค่ะมึงดู มาเด้อเมื่อเด้อมื้อนี้มาตะวินทันก๋วยจั๊บนี่ปกติจะมาฮอดพี่ประมาณ 3-4 โมงแลงบ่ทันมื้อนี้มาฮอดเที่ยงพอดีค่ะ
ปรุงอยู่บ่เถอะ
ซีมก่อน เพราะว่าอยากปรุงนะ นะ แล้วว่าก็
นี่
ดูแต่แซ่บแท้
ไม่แซ่บครับ
บ่แม่นแม่ร้องไห้บ่
แม่น
แม่ร้องไห้เด้อน่ะ
แม่ร้องไห้
ตลอดเลยเด้อค่ะ พี่น้องมึงดูบ่แม่นอย่างนี้เนี่ยมันขอนหมอ
คอนหมอแล้วเฮ็ดน้ำซุปครับ
เราเฮ็ดน้ำซุปเคี่ยวจนกระดูกจะละลาย สิบ่แซ่บได้จังไดเบิ่งกระดูกหมูดูจนจะละลาย อันนี้บ่ค่อยใส่หยังเด้อค่ะสิใส่แต่น้ำเอ้ยลืมถามแล้วมันมีน้ำส้มบ่ถามเนี่ย
ใส่ลงไป
พริกต้มซื่อๆใส่หลายได้ค่ะถ้ามีน้ำส้มมันจะนั่นโพดมันจะสมโพด
น้ำปลา
มื้อนั้นกับพาเพิ่นมาแต่ว่าเพิ่นบ่ได้กินเพราะว่ามันเราปิด เฮามาฮอดพีแต่ละมื้อ4 โมงบ่าย 3พุ่นเนาะ มื้อนี้มาตะเวน ขอได้เนี่ยน้ำตาลกับบ่ใส่เด้อค่ะ
ใส่อยู่เพราะว่าไม่ได้มากน้ำตาล
ใส่แต่บักพริก
เอาไปพี่น้อง
แซ่บๆค่ะเบิ้งปูน่ะ หอมมากเลย
ใส่น้ำตาลพริกไทยพริก
แล้วก็อยู่มองอ่ะ อ๋อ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 
ไปครับ
อ๋อค่ะ
เอาว่า แซ่บไหล
อย่ากลืนทอดกระดูกลงไป <laughs> เบิ้งไปนั่ง จะล่อนมาแล้ว นะค่ะไปมากินน้ำกัน มาเด้อค่ะมากินก๋วยจั๊บน้ำกันก้อนกลับบ้านแซ่บๆค่ะ
ครับ
อร่อยมากเลย บะฟือมาฝากร้านบ่
ร้านไปโรงเรียน โอ้บ่เห็นหมังนาวหมังนาวอยู่ไหนก็มี
นักไหม ไม่เอาละใส่น้ำส้มละ
อืม แต่มันจะออกสมได้เลยหาหมังนาว
เครื่องไหนน่ะแล้วเห็ดอื่นเนาะ
น้อย อืม
แซ่บไปเลยว่า
ครับเลย
เสียงก็นุ่มมาก
พี่น้องกันเห็ดเครื่องในบ่ดีนะยำเข้าไปตอนเดียวเนี่ย หินขึ้นดังในรูเลยจบเลยเกม
ต้องล้างดีๆเท่านั้นอ่ะ ใช่นั่น
แถวนี้เพิ่นจะรู้กันเนาะค่ะหรือว่าแขกไปไทยมาเพิ่นก็มากินนะ ไม่ได้โฆษณาให้เพิ่นยาก
คือว่ามันร้านประจำมันละ
คือบางมื้อเนี่ย มาหลังเที่ยงเนี่ย เตรียมตัวไว้เลยไม่ได้กิน
ต้องจองไว้
จ้า
ฝนตกแห้งแห้งตกวันเป็นสอง
นี่เหรอ
ตั้งแต่10 โมงจนว่าเกือบเที่ยงเนาะ
อืม
แสดงว่าฝนตกช่วงนั้น
แปลว่าฝนมันตกหางเปีย
อืม
คือว่าฟังความบึมบั่มน่ะ
เออ
อยู่บนมันตก บัดนี้แลนฝนหนีจากนี่ไปหาเฮาบัดเนี่ยอยู่บนตก
แล้วบ่เปียกได้เพิ่นบัดนี้ยาย
อัน เขาสาดมาทั้งนี้เปียกอยู่จ้ะค่ะ คนบ่สาดบ่หยังก็บ่เปียก แต่เขามาทางด้านหน้านะเพราะนั้นขามลำโพงมานี่โอ้ยบ่ได้ว่าเปียก
เปียกเบิดเลย
เอกลักษณ์ของก๋วยจั๊บมันจะน้ำซุปเนาะ
อืม
เหมือนพะโล้อ่อนๆบ่คือข้าวเปียกเด้ ก๋วยจั๊บยวนนี่จะเน้นแบบนัวหมูเลย อันนี้กะหมูคือกัน ใส่หมูเคี่ยวคือกันอยู่แต่ว่า มันจะออกแบบ พะโล้อ่อนๆ คือบางร้านน่ะเคี่ยวจนนั้นหน้ามันนี่เป็นยางกับมีเนี่ย ให้แบบเหนียวๆนะ
มันใช้แป้งบ่
หรือว่าเพิ่นใส่แป้งกับบ่รู้
คิดว่าใช้แป้งนะ
ลงแป้ง
คือราดหน้า
มันบ่ยาย
ลงแป้ง
เพราะว่าน้ำมันจะเหนียว
จ้าใส่เกินไปแบบเหนียว
เหนียวอีหลีบางร้าน
จ้าแม่น อันนี้ใส่อยู่ค่ะแต่ว่า
อันนี้คือเอา
โอเค เพราะเรา เบิร์ดน้องคายเขาเรากินทุกร้านแล้ว
เขาใส่ให้เข้มข้น
โอ้
ร้านนี้ชนะเลิศ
ร้านนี้เท่านั้นเลย
ในตลาดเด็กเขากินครบแล้วไปไม่ต้องหลายแล้ว
ครบแล้ว แล้วตลาดจะมักร้านนอก มันก็จอดสำรองเนี่ย
อืม
อันนี้ก็แคบ
หลายอันนั้น อันนี้ตลาดหลายร้าน ตลาดโพสไซต์จ้ะ ที่ก่อนเรื่องย้ำแบบว่าเป็นตลาดเด็กๆนะ แต่ส่วนหลายประเทศส่งแม่ค้าไหม เพิ่นมัดไว้มัดไว้นะเป็นเหมาให้แม่ค้านะ
โอ้นั่น ให้ค่ะ ได้ขามอเตอร์ไซค์
มันก็บ่แซ่บด้วยล่ะ
บ่แซ่บ
มันก็บ่แซ่บ
น้ำหมู่บ้านเขาบ่มีก๋วยจั๊บเด้อ
อืม
เพิ่นก็ซื้อกินล่ะ
อืม
แม่นจ้ะ โดนๆได้กินเทื่อนึงเนาะ
หากิน
อืม
เพื่ออยากกินนี่ยังไม่เจ้าเลย
ถุงเท่าไหร่
เป็นบ้าโจ๊กน่ะ
5 บาททั้ง 30 บาท
9 บาท
อืม5 บาทนึงเนาะ
9 บาทเพิ่นเฮ็ดอันปริมาณของอันแม่ค้านะ
อืม
นี่บ่จ้ะ20 บาท
เพิ่นบ่เฮ็ดขายอันจังซี่นะจ๊ะแต่ว่าหมายถึงว่าเพิ่นก็เฮ็ดอัน
ไม่ได้ใส่ถุงอะนะ
แต่ว่าคนน่ะมาเราขายทางนี้ไปรับเขาใส่มาคือกัน35 บาทตรงนี้จ้ะ
อืม
แต่ว่าได้น้อย
บ้านเขาเลยน้อย
ยายเฮ็ดใส่ถุงใส่ถุงนึงเลยนะ
น่ะ ไม่หามพอนะ
นี่นะจ้า เลขขอนแล้วเด้อ
<laughs>
ก่อนจ้าก่อน
บ้านแม่ถูกเนี่ย เลขออกตกเก้า แล้วสมในหัวดำฟันน่ะ
มี 31
83 ตัวเดียว
31บ่มีมา
ถ้าแม่นมักซื้อเลขบ่ถูก
บ่มีจ้ามีแต่ 21
ซื้ออยู่ได้ค่ะ 3,000 เออ3บ่แม่นพัน3โตบ่
น้องขอนแล้วจ้า ซื้อเลขขอนเสียงลองเบิ่ง
อืม
ตอนเสริมซื้อถูก3โตแต่ว่าเอ้ยหน่อยบ่ส่งบิลให้บ่ได้เงิน <laughs> บ่ได้เสียจักบาทบ่ได้จักบาท
ฝนตกไม่ออกรออีบอกฝนตก
โอ้ยหาก็ออก เออ อัน ข้าฝนกำลังสิออกบ้านฝนมาพอดี
13บ่มี
จ้าเรียกมันขอนจ้า
3113 บ่มีมันหมดละ
เบิดแล้วครับ
จ้าเรียกมันขอนมันจะเสียงดวง เฮาบ่ฮู้ว่ามันจะออกตัวใดเฮาก็เสี่ยงลองเบิ่ง
เอา 741 นะใบหนึ่งเหรอ
741
มันมี
เออ
42กับ41ก็บอกอย่างละใบโลด
เอา41ครับเอามันคือรุดแล้วท่าน
จ้ามันจะให้เจ้าท่าน อย่าเจ้าถือนั่น
เอา41ครับ
เนาะ
จ้าบ่เป็นหยังจ้า
อันนี้ธรรมดาป่ะจ้า
พิเศษก็ได้แบบเดียวกันเนี่ย
แม่ก็เดาแม่
อืม
จ้า
อืม
จ้าโชคมาแล้วจ้าเด้อเฮงๆโชคดีเด้อ
<laughs> ว่างั้นแม่ฮู้ถือเพราะว่าเราซื้อลูกเคยแล้วบอก83เลขตัวเก้าเส้น
แม่เสี่ยงดวงบ่
เราได้ลอตเตอรี่ เราเสริมก็ซื้อ3คูณ3ก็แม่นหมดเงินเสา200กว่าบาทเนาะ192 บาทมาเขาซื้อหมด
อืม
อันนี้น้อยบ่ได้ส่งบิลให้บ่ถือซ้ำ ยุ่นเมาเต้นโดเต้นดุงอยู่ <laughs> ว่าถือเลข บ่ได้หวังว่าจะได้เงินหลายน้ำเลขเด้ค่ะ แต่ว่ามันเป็นความภูมิใจว่าเจ้าของถือเลข
ความสุข
เต้นดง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 อยู่
พันหนึ่ง พันหนึ่งก็ดีใจดิ
เมื่อเรียกอยู่หน่อยๆก็ดีใจได้แม่
อืม
พันหนึ่งก็ดีใจ
อันนี้ถือต้อง3,000เนาะเลขตัวเก้าอีกเนี่ยออกอีหลีอ่ะ
ตัวเก้าเพิ่นก็ซื้อไปเมื่อกี้นี่
ซื้อนี่ก็ซื้อเรื่องเขา
เลขยังไม่เคยมีประวัติศาสตร์ออกตัวเก้าสามงวดเนาะ
ก็ โอ้เนาะ เด็กตัวเก้าสามงวด
แต่ว่างวดนี้บ่ออกดอกตัวเก่า
งวดนี้ ออกอยู่ตัวก็ออก32
บ่ออก งวดมันออกที่สองบ่
32
ออก32ที่สองแล้วมา32
มันอีกที่หนึ่ง เลขล่าง เขาก็ได้2,000พอดี
อืม
อืม
<laughs>
เหลือลายย่างบอก
สั่นคนสิซื้อเลขป่ะ
เคยกินบ่จ้า
อิหยังอ่ะ
อันนี้ยูป่า
อืม
เนี่ยเขาจะ
แซ่บด้วยจ้ะ ชิมได้
บ่ดอกจ้าด้วย
บ่เป็นหยังจ้ะ
<laughs>
มาแม่ซอยอยู่ร้านมันกิน ได้ขายทุกมื้อ
อืม
จ้า
กาแฟก็มี ถุงละ10 บาท
อืมอืม มีอยู่บ้านอะไรเขาได้กินอยู่บอกพัก
จ้า บ่ซื้อตะทุมอ่ะบ่กินบักอันนี้
แซ่บอ่ะ
เอาไม่โดน
เรื่องเลขเรื่องเบิกอะ เสี่ยงๆไปเนาะ
อืม เชียงบาอืม
สักมือหนึ่งกับสาวเสริมกับสิเป็น สาวสองหนองคาย YouTube รับ6 ล้านบาทกันสิ
ไม่ต้องไปเก็บเห็ดดอกบัด
ไปก็ ให้สิไปดีไหมมัน
แล้วเจ้าสิว่าเธอหนามาขายก็ได้ก็สิว่า
เฮ้ยยังไปเก็บเห็ดเก็บเห็ดนั่น
เออแซ่บอีหลี มาพัก2 กิโลไปเนาะ ใส่หน่อยยันตะบ่หอม
อิ่มบัด
อิ่มดีนี่น่ะ
อืม
ไม่อิ่มได้รถหวยเนาะ
เขาก็กินนั่นกินนี่หมาน้ำเด้กินกล้วยกินนั่นกินนี่
กินน้ำบ่ได้
เออ
หาได้กินไหม
ขนม
เข้าไปในบ้าน
กินแล้วปะเธอ
โอ้
อิ่ม
อิ่มมันอ่ะ
ที่เสือนะ
ดูมูลเบิดนะเธอ
เอาไม่ได้ตื้อปากดอก มันไปงานศพหมด
แม่นเป็นมาอยู่หรอก ได้หูอยู่พุ่นน่ะ ตัวสีกับข้างหัวอยู่บ้าน
บอพอแล้วจะไปรำกันแล้วกลับมา
อืม
พี่น้องจำมือหวานมือใดมือเขาไปแกงเห็ด นั่น
เนี่ย ย้ายเถ่า
ไม่ย้ายเถ่าในบ้านยุร้านที่บ้าน บ้านมู่สาวเสริมหันเด้อค่ะที่บ้านมู่สาวเสริมกับตายเสียชีวิตไปหมดแล้วเหลือแต่ย้ายกับแม่กับหลานเพิ่นน่ะ ที่บ้านสาวเสริมไปท่ายอยู่หันเมื่อเอาเฮ็ดไปแจกน่ะเราเสียชีวิตแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
พี่น้องอย่างนี้ครับ
พี่น้องกันจะได้ไปซอยงานเพิ่นอยู่ค่ะ เขาเสียชีวิต
ไม่เคยเขาน้ำมันมันโดนแล้วเนาะ
ผู้เฒ่า
พวกเรา
เพิ่นก็เก็บมันจนรุ่นน้อยไม่เนาะ
โรคซาลาผู้เฒ่า
มันไม่โรคหยังค่ะแล้วไม่ได้เป็นโรคหยัง มันแห้งมันแห้งเอาซื่อๆคือต่างเฮ้อ
โรคผู้เฒ่า เบิดเฮีย
บ่ฝันเห็นเลยเนาะไปดีเนาะ
แต่ว่าเราอันนั้น
บ่ฝันเห็นเราเลยมิได้เพิ่นฝันมิได้แขกฝันเห็นว่าแล้วเราไปขายทาน
เราก็ดีนี่แหละเนาะ
เราทานมารอขายสั่น
กิน บ่ อันน่ะ
เพิ่นเอาทานมารอขายสั่นเผาน้ำกัน
ประตู หนังบอกประตูหนังตัวนี้ เราจะมักโยงประโยคคือว่ามึงเขาเอาเรื่องย้ายอยู่ดีๆแล้วสิโยงไปหาประตูแล้ว
บ่ เธอบอกเรื่องประตูนะ คือว่าตาได้ใช่ไหมนะคือว่าตาใช่ไหมนะ
กระดูกแกบ
ห้องแต่ได้ยังหุ่นยังหุ่นเนาะ ยางซื้อเลขหุ่นดีให้จ้ะ
ขาผัวเรายังเนาะ
บ่แล้ว แต่เราอยู่นี่แหละกับแม่ป้าไหม
ไม่เอาเหรอ
ยายแตงอ่อนยายเผานี่ละยาย
แล้วซื้อเลขเดียว
หุ่น
ผู้เฒ่าซื้อเลขไม่ได้หวังกำไรที่เถอะ เกือบไม่ครบอัน100ตัว <laughs> ตัวละเคิงตัวละบาทตั้งแต่แกมันครบ100ตัว
ตัวละบาทเนาะ ดีใจที่เต้นดังๆรับความเลย
ขันถือข้างบนข้างล่างสิมีกำไรคืนแน่อยู่
คู่กับแม่ป้าไหมเดี๋ยวคู่กับยายแตงแต่ว่ายายแตงอะยายแข็งแรงอยู่ ยายหุ่นแล้วก็แข็งแรงอยู่หรอกแต่ว่า แล้ว
บ้านเฮาคันเหมือนผู้เฒ่ายุคนี้ละแม่นหมดแล้วเนาะเฒ่าๆ เหลือบัดนี้เหลือผู้ใดเป็นไม่หมดไม่ย้ายแต่งอ่อน
เออไม่ตู้เด้ ไม่ตู้ไม่เฮาไม่นี่เด้
ไม่ตู้ในยุคหลังเล่น
อะไรก็เลยมัน
ตัวแล้วเผา
รุ่น68ปี6เอ้ย63 64นี่ยังเป็นรุ่นหลังอยู่ แต่ว่ารุ่น80กะเหลือหน่อยละ
อ๋อ
หมดละ อายุยืนที่สุดในหมู่บ้านกะ102ปี คนที่เฮาเอากับข้าวกับน้ำกับญาติเขาเสริมคือกัน เว้าไปเว้ามากับญาติกันหมดหมู่บ้านเนาะ อีหลี เสื้อพ่อเสื้อแม่เสื้อพ่อลุงเสื้อแม่ป้าก็เป็นญาติกันหมด จังว่าพี่น้องบ้านเขาเพิ่นเอิ้นว่าบ้านพี่เมืองน้องหั่นล่ะค่ะ
ญาติตัว
ญาติกันหมด
พอปัจจุบันนี้แม่ก็อยู่บ้านนี้
อะไรเนาะค่ะมื้อนี้กับพาพี่น้องมากินก๋วยจั๊บเนาะค่ะก๋วยจั๊บอร่อยสุดๆข้างทางนี่แหละค่ะอยู่บ้าน เนี่ย
สีน้ำเส้น
สีส้มชื่นเนาะค่ะทางบ้านปะโคทางอย่างพี่ละพี่น้องมาหลด จะมีงานอยู่หม่องนาร้านครัวแม่แปดเด้อค่ะ
ตรงข้าม
แซ่บแซ่บมาลองชิมเบิ่งแต่ว่าพี่น้องหนองคายกะอย่ามาเกินเที่ยงเด้อค่ะเพิ่นสิหมดแล้ว <laughs> ขายดิบขายดีแต่ว่าบางมื้อแล้วกะมีฝนมีหยังสิกะมาได้อยู่ค่ะยังเที่ยงกว่าบ่ายนึงไปเนี่ยก็ยังพอมีอยู่เนาะค่ะ
มีอย่างก๋วยจั๊บโจ๊กแกงเส้นข้าวเปียก
เอาละเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ